สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคจะมาบอก 3 ตั้งค่าที่ให้ไปทำในการตั้งค่านะคะ แล้วจะทำให้โทรศัพท์ของคุณทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ วิธีนี้ใช้ได้จริงนะคะ เพราะว่าใช้มาแล้ว และวิธีนี้ก็สามารถใช้ได้กับซิมทุกประเภทเลยค่ะ มันมี 3 การตั้งค่าใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าแรกค่ะ กดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ไปกดที่การจัดการทั่วไปค่ะ กด Reset นะคะ แล้วก็กด Reset การตั้งค่าเครือข่ายค่ะ กดตั้งค่าใหม่นะคะ กด Reset ค่ะ จะขึ้นว่า Reset ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหตุผลที่เรา Reset นะคะ มันจะมี 2 อย่างอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ แล้วเวลาที่ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยทำงานผิดปกติติดขัดหรือว่าอาจจะมีปัญหา เราก็สามารถมา Reset ได้ค่ะ มันจะ Reset Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ Network ค่ะ จะทำให้ทุกอย่างใช้งานดีขึ้นค่ะ
การตั้งค่าที่ 2 นะคะ ให้เลื่อนไปที่คำว่าการดูแลอุปกรณ์ค่ะ กดเข้าไป มันจะขึ้นให้ว่าโทรศัพท์ของคุณอยู่ที่หน่วยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กดไปที่หน่วยความจำค่ะ มันจะขึ้นให้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็กดล้างตอนนี้ค่ะ ที่โทรศัพท์ของคุณช้านะคะ ก็เพราะว่าไอแอปที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าเป็นแอปที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะค่ะ มันกำลังวิ่งใช้พลังงานอยู่ในโทรศัพท์ของคุณ จึงทำให้โทรศัพท์ของคุณช้า แล้วคุณก็จะคิดว่าเน็ตเนี่ยช้า แต่ไม่ใช่เน็ตนะคะ มันเป็นเพราะว่าไอแอปพวกนี้เลยค่ะ ที่ทำให้โทรศัพท์ของคุณนั้นติดขัดค่ะ ง่ายแค่นี้เองค่ะ ถ้าคุณล้างเสร็จแล้วก็จะหายไปค่ะ แล้วมันก็จะเร็วขึ้นตามปกติเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าที่ 3 นะคะ ให้กดออกจากหน้านี้ก่อนค่ะ
ตั้งค่าที่ 3 นะคะ กดเข้าไปที่การเชื่อมต่อค่ะ กดไปที่เครือข่ายมือถือนะคะ แล้วก็กดไปที่ชื่อ Access Point ค่ะ ขึ้นมาหน้านี้แล้วนะคะ ของเราเป็น dtac เราก็เลยจะต้องกดไปที่ dtac Internet แต่ถ้าของคุณเป็น True ก็กด True กดเป็น AIS ก็กด AIS นะคะ กดที่ตัวเองมีแต่เป็นกดอันแรกที่เขียนว่า Internet ค่ะ แล้วก็เวลาคุณทำแบบนี้นะคะ จะไม่เสียตังค่ะ เพราะฉะนั้นทำได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ทีนี้เขียนตามที่เราจะบอกนะคะ อันแรกนะคะ ชื่อกดไปคำว่าชื่อค่ะ กดไป แล้วก็ลบ dtac Internet ออกก่อนนะคะ แล้วก็เขียนว่า GRID 4 G TO W E R ค่ะ ทีนี้คุณต้องสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต้องให้ทุกตัวเนี่ยเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลย ห้ามตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูดีๆค่ะ แล้วก็กดตกลง ต่อไป APN นะคะ แล้วก็ลบ dtac W A พวกนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็เขียนคำว่า 5 G T E S T I N G O N T O W E R อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ให้เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ แล้วก็ห้ามมีตัวเว้นวรรคค่ะ ต้องให้มันติดกันทุกตัวเลยค่ะ กดตกลงค่ะ Proxy แล้วก็ไม่ต้องสนใจ port ก็ไม่ต้องชื่อผู้ใช้ไม่ต้องรหัสผ่านไม่ต้อง server ค่ะ server สำคัญนะคะ กดเข้าไปค่ะ ทีนี้ให้เราเขียนคำว่า world wide web ก็คือ www.google.com ค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ให้มาถึง MCC ค่ะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกตัวเลข 405 ค่ะ กดตกลงนะคะ MNC ค่ะ ลบตัว 05 ออกแล้วก็เติม 870 ค่ะ กดตกลงค่ะ เราจะมาดูเป็นโปรโตคอล APN นะคะ กดเข้าไปค่ะ อันนี้มันเป็นอันสุดท้ายอยู่แล้ว IPv4 อันนี้ก็กดโอเคยกเลิกไปนะคะ แล้วก็โปรโตคอลการ roaming APN อันนี้ให้ย้ายมาเป็นอันสุดท้ายค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่การติดต่อนะคะ กดไม่ระบุค่ะ ห้ามกดอย่างอื่นเลยนะคะ ต้องเป็นไม่ระบุอย่างเดียว แล้วก็กดตกลงค่ะ ทีนี้ไปกดจุด3จุดตรงข้างบนนะคะ กดบันทึกค่ะ กดบันทึกเรียบร้อยแล้วก็กดออกจากการตั้งค่าไปค่ะ ออกจากการตั้งค่าแล้วให้กด restart ค่ะ ให้โทรศัพท์มันปิดแล้วก็เปิดใหม่ด้วยตนเอง เวลาคุณเปิดใหม่มาปุ๊บ เน็ตของคุณก็จะใช้ได้เร็วปี๊ดเลยค่ะ เหมือนนักวิ่งแข่งที่ได้ที่หนึ่งเลยค่ะ มันจะเร็วจริงๆนะคะ ทำได้ทุกเครื่องเลยค่ะ ลองทำดูได้นะคะ แค่นี้เองค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเอาความรู้ดีๆแบบนี้ทำให้เน็ตคุณเร็ว ทำให้เน็ตคุณดีมาดูคลิปเราได้บ่อยๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ